นี่มันจะขึ้นรถไป
มาต่อกันจากคลิปที่แล้วครับ ก็พามาดูวิธีการเลือกซื้อเครื่องรถนะครับ พอดี ตากับยายแกมาซื้อเครื่องไปใส่รถเทรลเลอร์ นะครับ แกไปโดนมาโอ้ แกบอกว่าแกโดนเขาหลอกมาครับ ก็เลย มาเจอกับเฮียพอดี นะครับ ตรงนี้อยู่ที่เซียงกงวังน้อยซอย1ครับ ร้าน PST อะไหล่ยนต์ครับ แกมีรถยี่ห้อนิสสัน นะครับ รหัสเครื่องมันอะไรเนาะ มันเป็นรหัสเครื่องอย่างเงี้ย
ที่ผมครับ
TF6 นิสสัน TF6 มันนุ่นอยู่ในหัวอันนั้นบ่บิ๊กคัมบ่ อะไรนะคอนดอร์ นิสสันคอนดอร์บิ๊กคัม นะครับ ครับขอบคุณครับ
รถหมดแล้วมั้ง
คอนดอร์
เสร็จยังอ่ะ เหรออยากขึ้นรถเลยไหมเล็ก เออ อะไรรีบเราขึ้นไปก่อนจะได้ทำงานได้
เดี๋ยวผมเสียเอาไปใส่อันนั้นแท่น
แต่งก่อนบอก
ครับ
ก็รถถึงก่อนหรือว่าแต่งก่อน
จะเอาแท่นก่อนเพราะว่า จังไดเสียเอาแท่นตัวไปขึ้นก็ต้องเอาแท่นใส่คันนี้ ขับไป
กลับไปก่อนแล้วก็กลับมันใส่รถพอดีเนาะ
ครับ
ไม่ได้ติดฟังหน่อยฟังเสียงกันมาเอา
ครับเดี๋ยว รีวิว ดูเครื่องเวลามาซื้อเครื่องยนต์เขาจะลองให้อย่างนี้นะครับทางเซียงกง ตอนนี้เขาก็เติมน้ำเอาสายยางยัดน้ำเข้าไป แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องผมคิดว่าผมน่าจะเปียกแต่ถ้ายืนตรงนี้ เพราะมันน่าจะพุ่งมาทางนี้ เครื่องก็จะมีครบเซตมันนะครับก็จะมีหม้อน้ำอินเตอร์ มีจานกดไฟวินแผ่นคลัตช์ ติดนั่งเคสซีไปนะครับตัวนี้ ลูกยางแท่นเครื่อง ตัวอุ้มเกียร์ ตัวอุ้มหัวหมู แล้วก็ได้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็ น่าจะเป็นตัวปั่นปูนมั้งเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องรถปั่นปูนนะ อันนี้ได้ไปด้วยเลย ก็เอาไปขายได้นะเนี่ยตัวนี้ขายได้เพราะว่านิสสันเนี่ยเขาไปทำรถปั่นปูนกันเยอะครับ อ๋อเล็กเขาใช้ตู้เชื่อมในการสตาร์ทเลยป่ะ โอ้โห นี่ครับเขากำลังเอาน้ำมันยัดเข้าไปแล้วก็จะ jump start jump start โดย ใช้ตู้เชื่อมมันเป็นไฟเท่าไหร่เนี่ย24ใบ
24 22ก็ได้ครับ
อ๋อตู้เชื่อมนี่นะอ๋อมาตรฐาน
สตาร์ทครับ
มันเป็นตู้เชื่อมหรือตู้ชาร์จ
ตู้สตาร์ทโดยตรง
เนาะเครื่องสตาร์ทไม่ใช่ตู้เชื่อมอเล็กโอ้โหพูดไป นี่เขาจะสตาร์ทให้ดูสดๆนะครับอันนี้คือวิธีการมา ดูเครื่องยนต์ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์การเลือกเครื่องยนต์นะครับ เขาก็จะเลือกกันอย่างนี้แล้วก็ทางร้านเขาก็จะลองให้อย่างนี้เลยสดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มสาย มันอยู่ใน body ของ Big Thumb แล้วก็คอนดอร์นิสสัน น่าจะเป็นเครื่อง ผมก็ไม่ถนัดเรื่องนิสสันนะจากแรงครับเนี่ย
ตัวนั้น360
360แรงเลยนะ โอ้โห บล็อกเดียวกันกับ6แรงเท่ากันกับ 6UZ เลย ฝาสูบ2ท่อนนะครับส่วนมากนิสสันจะเป็นอย่างนั้น ฝาครอบวาล์วอ่ะ2ท่อนแล้วก็ น่าจะเป็นฝาสูบด้วยนะครับ2ท่อน ข้อดีของฝาสูบ2ท่อนก็คือ เวลาประกินมันแลบฝั่งเนี่ยมันก็ยกได้แค่ อันเดียว ข้อดีของมัน ฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวพามาดูตู้ jump start ยันยงวัฒนาการไฟฟ้าดีเถอะวะ12ก็ได้24ก็ได้ เออว่ะอเล็กซื้อไปไว้ที่บ้านดีนะไม่ต้องซื้อแบต
อืมใช่ติดเครื่องอยู่ที่บ้าน
โอเคมาแล้วได้ยินแล้ว ต้องอยู่ไกลๆก่อนครับอเล็กขับรถไปใส่แท่นดิ ขับไปด้วยกันนะ แยกน้ำมันเครื่องน่าจะโอเคอยู่นะเสียงดี เสียงสตาร์ท ใสกิ๊บเลย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของการเลือก การตรวจดูเครื่องก็คือเปิดฝา น้ำมันเครื่องดูไอ ดูการพุ่ง แล้วก็ดึง ตัววัดน้ำมันก้านวัดน้ำมัน แล้วก็เช็คว่าน้ำมันเครื่องไหลดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเขาจะเช็ค ว่าปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานดีไหม นี่ฝักบัวน้ำมันเครื่องใต้อ่างเนี่ยทำงานดี เสียงเครื่องก็โอเค แล้วก็จะเช็คอีกจุดหนึ่งก็คือตรงปั๊มโซล่า นะครับ ดูว่าน้ำมันเครื่องมันไหลขึ้นมาหรือเปล่า แล้วก็เขาจะเปิดดู ตรงฝาเติมน้ำมันเครื่อง ว่ามีไอระบายของ เครื่องยนต์หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเขาจะเปิดแล้ว ถ้าเกิดมันจะพุ่งมันก็น่าจะพุ่งไปแล้ว เครื่องสวยครับตัวนี้ โอ้เอามือล้วงเข้าไปเลยเหรอ เมื่อกี้ที่เราได้ยินเสียงตรงนี้ก็คือปั๊มลม ลองเอามือออกให้ฟัง โอเคนะเสียงโอ้ ปิด ปั๊มโซล่าใหญ่มาก โอเค โอ้โห เสียงเครื่องนิ่มดีครับ ราคาไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทเอง ขนาดเครื่อง 6D16 ตัวนี้ยัง200,000 กว่า ไอ้นี่เครื่องมันเริ่มเพิ่มเลย360แสนกว่าบาทครับ แสน แกตั้งไว้170,000มั้ง ยายแกก็พยายามต่อ160,000 150,000ต่อรองได้ครับเฮียแกใจดีครับนี่ครับเฮียยืน มือไขว้หลังอยู่ครับ ใจดีคนอีสานเมืองเลยคนเมืองเลย ใจดีอยู่แล้วครับ ปั๊มลมใหญ่ดีเนาะ ปั๊มโซล่า ขาวจั่วเลย เอาละครับใครอยากได้เครื่องดีๆสวยๆก็ PST อะไหล่ยนต์ครับถ้าไม่รู้ก็โทรมาถามได้ครับ วังน้อยซอย1มันจะเป็นป้ายใหญ่ๆวังน้อยใช่ไหมเลี้ยวเข้าก่อนเลยซอย1เนี่ยผมมาซื้อแล้วคันนี้แหละเดี๋ยวให้ดูคลิปหน้าครับ รอขึ้นอยู่ครับทางนู้น เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ต่อรองราคากันยายได้ยินเสียงรถแล้วไม่กล้าต่อหรอกเสียงเครื่องดีขนาดนี้ ใช่หมดนะครับของแกหมดแหละเกียร์ก็มี อยากได้เกียร์รุ่นไหนครับไม่แพง สอบถามราคาได้ครับ เข้ามาสอบถามราคากันได้เลยจะให้ผมตอบนี่ผมตอบไม่หมดหรอกแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าเกียร์รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเนี่ยกองกันอยู่เนี่ย S700 มั่งมิตซูมั่ง อีซูมั่ง เข้ามาดูกันได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ